ลุงครับ ลุงไปเมืองมอญมาใช่ไหมครับ
ลุงไปมอญมาลูก
แล้วเมืองมอญกับเมืองพม่าเนี่ยมันเหมือนกันไหมครับ
เมืองมอญกับเมืองพม่าเหรอ เมืองมอญกับเมืองพม่าเนี่ยมันก็เมืองเดียวกันนั่นแหละลูกแต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังว่าเมืองมอญมันเป็นยังไงเมืองพม่ามันเป็นยังไงพม่ากับมอญมันเป็นยังไงแล้วข้อสำคัญเนี่ยนะที่ลุงไปมาก็คือเมืองมะละแหม่ง มะละแหม่งเนี่ยมันมีต้องสามชื่อเนี่ยนะมะละแหม่งคนไทยเนี่ยก็จะเรียกมะละแหม่งเรียกเมาะลำเลิงแต่คนพม่าเนี่ยเขาเรียก Mawlamyine นะเพราะฉะนั้นก็แล้วก็น้องตังเคยได้ยินเมืองเมาะตะมะไหมลูก
เคยครับ
เออเมาะตะมะมะละแหม่งเมาะลำไยเมาะลำเลิงเนี่ยมันเป็นเมืองที่เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังมันมีสะพานที่เชื่อมต่อกันแล้วก็ยาวมากเลยสะพานนี้เขาเรียกว่าสะพานทาลวินหรือสะพานสาละวินมันเป็นสะพานที่ยาวที่สุดของพม่ามันข้ามแม่น้ำสาละวินเดี๋ยวลุงพาไปดูคลิปลุงถ่ายมาฝากนะโอเคนะเดี๋ยวดูดูกันลุงนะสะพานสาละวินหรือสะพานทาลวินเนี่ยที่ข้ามแม่น้ำสาละวินเนี่ยมันมีความยาวถึงสามกิโลเมตรหรือประมาณสองไมล์หนึ่งไมล์เนี่ยก็ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรโดยทางรถยนต์แต่ว่ามีทางรถไฟขนานด้วยทางรถไฟในยาวถึงหกกิโลเมตรเลยนะลูกและด้านขวาเนี่ยมันก็จะมีทางรถไฟด้วยนะลูกทางรถไฟเนี่ยมันก็จะมีความยาวถึงประมาณสี่ไมล์สี่ไมล์ก็หรือประมาณหกกิโลเมตรแล้วก็มีทางเดินเท้าข้ามไปด้วยอันนี้ลุงก็ข้ามมาถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วของแม่น้ำสาละวินเมืองฝั่งนี้เนี่ยเราเรียกว่าเมาะตะมะลูกเมาะตะมะจำไว้นะลูกอีกฝั่งหนึ่งนะเรียกว่ามะละแหม่งหรือเมาะลำไยหรือเมาะลำเลิงแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเมาะตะมะลูกอันนี้ก็เป็นวัดที่อยู่ข้างๆกับสะพานอยู่ทางด้านขวาวัดนี้จะอยู่ในชุมชนแออัดซึ่งเป็นชาวแขกซะเยอะวัดนี้อยู่ริมแม่น้ำสาละวินลูกลุงก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่อวัดเป็นภาษาไทยว่าอะไรแต่ลุงสังเกตว่ามันคือวัดเจดีย์ขาวอันนี้ก็คือแม่น้ำสาละวินแม่น้ำสาละวินเนี่ยเป็นแม่น้ำที่สายที่ยาวอันดับที่ยี่สิบหกของโลกแม่น้ำสาละวินเนี่ยกำเนิดมาจากโน่นเลยโน่นเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยนะมณฑลยูนานประเทศจีนโน่นไหลผ่านประเทศจีนแล้วก็ไหล มาเข้าประเทศพม่าที่ทางแถวไทยใหญ่ และหลังจากนั้นก็ไหลเรื่อยลงมานะมามากั้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่าตรงแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ไหลเข้ารัฐกะเหรี่ยง แล้วก็ไหลเข้ารัฐมอญ แล้วก็มาลงทะเลอันดามันที่อ่าวเมาะตะมะเนี่ยแหละ เลยมีเมืองทางขวามือเนี่ยเนี่ยอันนั้นฝั่งขวาเนี่ยที่มีสะพานอยู่เนี่ยด้านขวาเนี่ยเมาะตะมะเนี่ยนะในเมืองเมาะตะมะวัดวัดเจดีย์ขาวเนี่ยอยู่ทางฝั่งเมาะตะมะสะพานเนี่ยภาษาพม่าเรียกว่าตะลุยตะดานะถ้าลุงจำไม่ผิดนะตะลุยตะดาอันนี้ก็ลุงก็จะกลับแล้วครับอันนี้จะขับรถกลับจากฝั่งเมาะตะมะข้ามไปฝั่ง Mawlamyine หรือเมาะลำเลิงหรือมะละแหม่งนั่นเองเนี่ยก็ช่วงเย็นแล้วลูกอันนี้ก็วิวก็สวยมากเลยลุงก็ขับรถกลับไปเมืองมะละแหม่งขับรถช้าๆเพลินๆเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีกว่าเลยทีเดียวถึงจะถึงอีกฝั่งหนึ่งช่วงกลางสะพานนะลูกมันจะมีเกาะใหญ่ๆอยู่เกาะหนึ่งกลางแม่น้ำสาละวินเลยออกเสียงเป็นภาษามอญว่าเกาสีจนนะหรือเอ่อภาษาอังกฤษก็คือเกาะแชมพูหรือแชมพูไอซ์แลนด์หรือเกาะยาสระผมนั่นเองซึ่งมีตำนานว่าในอดีตเนี่ยที่เกาะนี้จะมีน้ำผุดขึ้นมาแล้วกษัตริย์พม่าเนี่ยก็จะเอาน้ำที่เกาะนี้ลูกเอาไปสระผมหรือเอาไปล้างผมในพิธีสำคัญสำคัญในอดีตเนี่ยมอญเนี่ยเคยเป็นประเทศและหลังจากที่เสียเอกราชให้กับพม่าแล้วมอญก็ไม่สามารถที่จะกู้เอกราชคืนได้ปัจจุบันนี้มอญจึงเป็นเพียงรัฐหนึ่งของประเทศพม่าลูกประเทศไทยเราก็เคยเสียเอกราชให้กับพม่าถึงสองครั้งแต่ประเทศไทยมีสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเจ้าตากสินกู้เอกราชคืนมาได้ไทยจึงเป็นประเทศเอกราชจนถึงปัจจุบันนี้นะลูกสะพานสาละวินหรือสะพานทาลวินหรือสะพานเมาะตะมะเมาะลำเลิงอะไรแล้วแต่จะเรียกกันเนี่ยนะครับน้องตังมันเป็นสะพานที่ยาวแล้วก็มีทางรถไฟคู่ไปด้วยส่วนที่เป็นทางรถไฟเนี่ยก็จะยาวกว่าทางรถยนต์ก็ยาวถึงสี่ไมล์หรือประมาณหกกิโลเมตรนะก็สร้างคู่กันไปเลยนะบนสะพานนี้ก็อันนี้ก็เป็นวิวช่วง
พอสุดสะพานเนี่ยเราก็จะเห็นเจดีย์
ช่วงเย็นแล้วก็ เนี่ย
เจตลัน ซึ่งเป็นเจดีย์ประจำเมือง Mawlamyine เนี่ยอยู่สวยงามมากขอบอกว่าสวยงามมากนะผมจะซูมภาพให้ดูนะครับ ครับนี่เป็นเจดีย์เจตรันซึ่ง เป็นเจดีย์ประจำเมืองมอตมะเลยก็ว่าได้สวยงามมาก
เจดีย์นี้ออกเสียงเป็นภาษาพื้นเมืองว่าใจตะลันนะลูกใจตะลัน อันนี้มองจากเจดีย์เนี่ยก็จะเห็นสะพานทาลวินเนี่ยนะครับน้องตังยาวมากเลยเห็นไหมนั่นแต่ยาวไปเลยเนี่ยเป็นสะพานช่วงนี้เป็นทางรถไฟแล้วก็ยาวข้ามแม่น้ำสาละวินอยู่ทางซ้ายมือเนี่ยลูกข้ามยาวไปเลยเนี่ยก็เป็นสะพานที่ยาวมากเลยลูก พอสุดสะพานก็เข้าเมือง Mawlamyine แล้วลูก อันนี้ก็เข้ามาในเมือง Mawlamyine ช่วงเย็น ที่ Mawlamyine เนี่ยก็ตอนนี้ก็เจริญขึ้นมากเลยนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของมอญเนี่ยก็คือหงส์และตรงนี้ก็เป็นวงเวียนหงส์น้องตังสังเกตนะลูกจุดดำๆสามจุดบนวงเวียนน่ะหมานะลูกนะหมานะไม่ใช่อนุสาวรีย์นะหมามันไปนอนเฝ้าวงเวียนอยู่นะสามตัวเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะลูกแล้วเขาก็เปิดไฟแล้ว เดี๋ยวนี้เนี่ยเมือง Mawlamyine ก็เจริญขึ้นเยอะมากถนนหนทางก็ดีมากเลย เป็นเมืองหลวงของรัฐมอญนะลูกเนี่ยเห็นไหมสัญลักษณ์ของหงส์นะถ้าเอ่อเป็นสัญลักษณ์ของมอญเลย
เมือง Mawlamyine ตอนเย็น คึกคัก ไปด้วยมอเตอร์ไซค์
ด้านขวาของถนนเนี่ยก็จะเป็นภูเขาซึ่งจะมีเจดีย์ใจตะลันอยู่ข้างบน เดี๋ยวลุงจะไปขึ้นไปถ่ายรูปตอนเย็นเนี่ยบนเจดีย์ใจตะลันนะครับ แล้วลุงก็จะเอาภาพเจดีย์ใจตะลันเนี่ยช่วงเย็นและช่วงกลางคืนมาฝากน้องตังดูนะลูกว่ามันสวยงามมากขนาดไหน มันเป็นเจดีย์ประจำเมือง Mawlamyine เลยลูก แล้วก็ ถือว่าใครมาเที่ยวมะละแหม่งเนี่ยต้องมาไหว้เจดีย์นี้เลยนะ สวยงามมากนี่ลูกนะ แล้วเดี๋ยวลุงจะให้ดู ช่วงต่อไปเนี่ยเป็นภาพมุมสูงของเจดีย์ใจตะลันช่วงเย็นและช่วงกลางคืน เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะลูกนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ